สวัสดีครับ ผมบอย Street Racing นะครับ วันนี้จะพามารีวิวตัวล้อที่เป็นยอดฮิตนะตอนนี้ของตัว West Sport นะครับ เป็น TC หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น นะครับ กับ TC หนึ่งศูนย์ห้า X ว่า สอง ตัวเนี้ยเขามีข้อแตกต่างกันที่จุดไหนบ้างนะครับ แต่วันนี้ผมหยิบมาอาจจะเป็นคนละสีกันนะครับ จะมาดูในเรื่องของตัวก้านแล้วก็ตัวดีไซน์เขาว่า สอง ตัวเนี้ยเขาแตกต่างกันที่จุดไหนบ้างนะครับ โอเค เรามาดูตัวแรกก่อนเลยนะครับ เป็น TC หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น นะครับ ตัวนี้นะครับ TC หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น ให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็จะมีตรงเนี้ยเขียนว่า TC หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น นะครับผม จำนวนก้านตรงนี้ก็จะ สิบ ก้าน แล้วก็ข้อข้อแตกต่างจุดแรกที่ผมสังเกตนะครับ จะมีเรื่องของตรงนี้ครับผม ตัวก้านตรงเนี้ยลักษณะตรงหน้าเขาอะครับ ตรงนี้จะเป็นมันจะแบนครับ แล้วก็ตัวมันจะมีร่องคีบข้างในแบบนี้ จะมีร่องตัวนี้ตัว V ลักษณะนี้เป็นร่อง เวลาเอามือลูบเข้าไปจะเป็นร่องครับ แล้วก็ถัดจะมาจะเป็นแบบเรียบ แล้วก็สลับไปเป็นร่อง แล้วก็เรียบ แบบนี้ครบหมดทุกจุดนะครับ เขาทำมาเพื่อเอาไว้ตรงเนี้ยเอาไว้กวักลมครับ ระบายความร้อนของตัวคาลิปเปอร์เบรกนะครับ เพื่อให้ลมอ่ะช่วยกวักเข้าไประบายความร้อน ส่วนตัวก้านก็มีทั้งหมด สิบ ก้าน เป็นลักษณะก้านตรงนี้จะรู้สึกแบนๆ ขอบตรงนี้ก็จะเป็นร่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวจะมีขอบตรงด้านในกับด้านนอก ตรงนี้ก็จะมีมุมที่ต่างกันอยู่หน่อยนึงนะครับ โอเค อันนี้เขาเรียกว่าสี เอฟ เอ็ม ดี นะครับผม สีเทากันนะครับ ก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะครับของตัว West Sport ส่วนต่อมาเรามาดูตัว TC หนึ่งศูนย์ห้า X นะครับ ว่ามีข้อแตกต่างกันที่จุดไหนกับตัวตัวนี้บ้างนะครับผม West Sport TC หนึ่งศูนย์ห้า X นะครับผม ตรงนี้จะเขียนว่า TC หนึ่งศูนย์ห้า X อันนี้เป็นสี Hyper Black นะครับ ก็จะเป็นสียอดฮิต มันจะออกสีเหลือบๆเงาๆ ออกรมดำหน่อยๆนะครับ โอเค ข้อแตกต่างจุดแรกที่ผมสังเกตนะครับ ตัวก้านตรงนี้เวลาเราลูบมันจะเริ่มโค้งมนขึ้นมาแล้ว มันจะมนกว่า แล้วก็ข้างในก็จะมีร่อง ตัวนี้จะเป็นร่องนะครับ แล้วก็ถัดมาตัวนี้จะไม่มีร่องครับ จะเป็นสันแบบประมาณนี้ เป็นสันเหมือนตัวแรกครับ ที่เอาไว้กวักลม แล้วเขาก็จะสลับกันไปเรื่อยๆเป็นร่องตัว V แล้วก็เป็นสัน ก็เขาบอกว่าออกแบบมาเพื่อให้กวักลมไประบายความร้อนตัวคาลิปเปอร์เบรกได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนสีตัวนี้เขาจะเป็นสีเห็นไหมเอ่ย เป็นเหลือบๆเงาๆ ให้มันดูเรียบหรูครับ ใส่กับรถก็รถปีใหม่ก็มันจะทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นดูเรียบหรูขึ้นนะครับ แล้วก็พวกฟอนต์ต่างๆก็จะเขียนประมาณนี้ไว้เลย ก็อันนี้จะเป็นล้อขอบ สิบห้า นะครับทั้งคู่เลย เป็นล้อขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟเซ็ต สามสิบห้า นะครับ แล้วก็แตกต่างที่จุดหนึ่งที่ผมสังเกตก็คือร่องตรงนี้ครับ เขาจะมีร่องเหมือนเดิมแหละ แต่ตัวขอบในกับขอบนอกเขาจะใกล้เคียงกันครับ ตรงเนี้ยจะมีความใกล้เคียงกัน ก็จะประมาณนี้ ก็สังเกตง่ายๆก็ดูที่นี่ครับ เขาจะเขียนบอกว่า ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ครับ ส่วนพวกด้านในก็จะมีปั๊มจุดต่างๆ ที่จะบอกเรื่องของขนาดล้อ ความกว้างล้อ แล้วก็ออฟเซ็ตล้อนะครับ ประมาณนี้เลย คร่าวๆข้อแตกต่างดูภายนอกอาจจะคล้ายๆกัน ก็จำนวนก้านเป็น สิบ ก้านเท่ากันนะครับ ตามสไตล์ของตัวรุ่นนี้ ก็จะมีพัฒนาในเรื่องของสีแล้วก็ตัวลักษณะก้านที่มันมนขึ้นมาครับ แล้วก็ตัวร่องระบายที่กวักระบายความร้อนพวกชุดคาลิปเปอร์ข้างในที่เขาเพิ่มแล้วก็ดีไซน์ใหม่ขึ้นมา โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวล้อยอดฮิตของ เวสปอร์ต ระหว่างตัว ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น กับ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ก็จะมีข้อแตกต่างประมาณนี้ วันนี้ก็อาจจะจบรีวิวตัวล้อรุ่นนี้ไว้เพียงเท่านี้ แค่มาให้ดูเรื่องข้อแตกต่างระหว่าง สอง รุ่นนี้ว่าแตกต่างกันที่จุดไหนบ้างนะครับผม วันนี้ผมบอยร้าน Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ